พระเอกจเรชายน้อย เลิศพร หรือน้องปอ น้องชายของหยกเพชรเลิศพรนะฮะ
โชคชะตาฟ้าลิขิต ประวัติชีวิต เจ้าเอ๋ยเหมือนมีกรรมเก่าเข้ามาเกยสุดจะเฉลยร้องลั่น บางวันก็อิ่มบางวันก็อด แล้วแต่โชคจะโปรด เป็นวันวัน ผมเองให้นามว่ากฤษณะ ทุกวันนี้น้อยใจในวาสนาเหลือเกินแต่ว่าคนเราเนี่ยมันเลือกเกิดไม่ได้ เมื่อเกิดมาจนก็ต้องยอมรับสภาพไป ทุกวันนี้ก็ต้องไปนั่งขอทาน เหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน
หรือชีวิตชะตาเมือง จะเป็นดังคำทำนาย หนีร้อนมาพึ่งเย็น แต่ณสถานที่ตรงหน้า นั่นแค่ที่พักอาศัยหลังเล็กๆสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าถึงแม้นคำทำนายเป็นจริง ก็ขอให้ชีวิตขององค์ราชบุตรอยู่รอดปลอดภัยรักษาบ้านเมืองด้วยเถิด ผู้นี้ จะเป็นคนที่ทำให้บ้านเมืองมีความสุข แต่ขอเพียงอย่างเดียว ถ้าเด็กคนนี้ไปกับข้า เห็นทีว่าข้าคงจะไปไม่รอด ฝากท่าน ดูแลเลี้ยงดูเด็กคนนี้จะได้หรือไม่ แล้วข้าจะกลับมาเอา
คุณ คุณผมเลี้ยงเด็กไม่เป็นคุณ เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็เอาเด็กมาให้เราเลี้ยง แล้วเราก็เป็นคนคนเดียวแฟนก็ไม่มีจะเลี้ยงยังไงเนี่ย เอาเถอะ แต่ในเมื่อเขาเอามาให้เลี้ยงแล้ว เราก็เลี้ยงไว้เอาบุญก็แล้วกันตัวของข้า ให้นามว่ากฤษณะ ข้าจะขอตั้งชื่อเจ้า ให้นามว่าทัศยุก็แล้วกัน จะเก็บเจ้าเด็ก คนนี้ แล้วเป็น ทั้งพี่ทั้งพ่อ เหมือนวันมีพบ เหลือขอ ไม่มัวแต่รอวันลม แล้วเรียงถอย ร้อยประดิษฐ์ขอเชิญท่านติดตามชม ทัศยุเจ้าไปอยู่กับพี่